พระอาจารย์จ่อยหรือหลวงปู่อุดมทรัพย์ศิษย์เอกหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานยอดพระเถระห้าแผ่นดิน หลวงปู่อุดมทรัพย์ได้รับกิจนิมนต์มาปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดหลวงปู่ขำซึ่งหลวงปู่อุดมทรัพย์กับหลวงปู่มหาศิลานั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่อย่างใด หลวงปู่มหาศิลาได้ขึ้นธรรมาสน์ปลุกเสกไปก่อนหน้านี้ถึงคิวต่อไปเป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์ปลุกเสกต่อซึ่งนั่งธรรมาสน์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาที่เพิ่งปลุกเสกเสร็จลงไปพอหลวงปู่อุดมทรัพย์มาถึงได้ขึ้นไปนั่ง เกิดเหตุอัศจรรย์ใจหลวงปู่อุดมทรัพย์ได้นั่งเพียงประมาณสามสิบวินาทีท่านก็ลงมาแล้วท่านก็เอ่ยถามผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดธรรมาสน์นั้นว่าใครมานั่งตรงนี้ก่อนหน้านี้ ทุกคนชี้ไปที่หลวงปู่มหาศิลาที่กำลังหว่านข้าวตอกดอกไม้อยู่ หลวงปู่อุดมทรัพย์ท่านพูดขึ้นว่าหลวงปู่องค์นั้นท่านเสกธาตุไฟเอาไว้แล้วผมขอเสกธาตุน้ำก็แล้วกันนะหลังจากนั้นก็เกิดเหตุฝนตกลงมาและมีเสียงฟ้าผ่าในรอบๆบริเวณนั้นทั้งสี่ทิศเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก หลวงปู่อุดมทรัพย์ได้ละมือจากสายสิญจน์แล้วเดินตรงไปที่หลวงปู่มหาศิลาเพื่อขอให้หลวงปู่มหาศิลาเป่าหัวให้ หลวงปู่อุดมทรัพย์ท่านบอกว่าตั้งแต่ท่านเป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์มานี่ท่านก็ไม่เคยให้ใครเป่าหัวให้ง่ายๆจะมีก็คือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานหลวงปู่ขำหลวงปู่พัดแล้วก็หลวงปู่มหาศิลานี่แหละหลังจากเหตุการณ์วันนั้นหลวงปู่อุดมทรัพย์ก็มาหาหลวงปู่มหาศิลาเป็นประจำวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานั้นล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนับวันราคายิ่งแพงขึ้นเนื่องจากลูกศิษย์นำไปใช้แล้วเกิดปาฏิหาริย์มากมายต่อผู้ที่ได้บูชาประสบการณ์ครอบจักรวาล